เล่น วันนี้ก็ จะมารีวิว LBX นะครับที่เคยบอกไปก็คือ LBX Ikaros Force เอ้ยพูดผิด Ikaros Zero นะครับผมเป็นของ ตัวนี้ก็เป็นของอ่าบันนะฮะเป็นพระเอกคนที่ชื่อบันนี่ Player นะฮะก็เป็นของคนคนนี้นะครับผมอันนี้เป็นซีรีส์ของภาคแดนบอลเซนกีดับเบิลนะครับผมบันเขาก็โตในในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมโอเค ตัวนี้ก็เป็น LBX ในซีรีส์น่าจะเป็นตัวที่สอง นะฮะน่าจะเป็นตัวที่สองในซีรีส์ดับเบิลในภาคดับเบิลเนี่ย นะครับผมก็ยังมาโน handmade เช่นเคย นะฮะก็เหมือนเดิมฮะไม่ได้มีอะไร ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันมันก็น่าจะสับเปลี่ยนกับตัวอื่นได้แหละ แต่ว่า มันมีความพิเศษตรงคือมันสามารถแปลงร่างเป็นดาบได้ แล้วก็ให้อีคลอสให้อีคลอสฟอร์สเนี่ยเป็นคนถือได้เนี่ยเหมือนในภาพนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูใน bio เลยไม่ให้ดูใน เอ่อ manual เลยดีกว่านะครับผม ก็เออก็ยังสามารถถอดเปลี่ยนแปลงกันได้นะฮะนี่คือเป็น ภาพที่เปลี่ยนฟอร์มเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นดาบนะครับผมก็ให้ Ikaros อ่าฟอร์สเป็นคนถือ ก็ตัวนี้สามารถแปลงร่างได้เป็นสองดาบนะครับผมกลายเป็นสองดาบ ส่วน Ikaros Force เนี่ยจะแปลงร่างเป็นหนึ่งดาบ เพื่อให้ Ikaros Zero เนี่ยเป็นคนจับเป็นคนใช้ท่าไม้ตายนะครับผมเดี๋ยวเรื่องการเปลี่ยนดาบเนี่ยอาจจะเปลี่ยนให้แต่ว่า เรื่องการมาถือให้ Ikaros Force หรือว่าอะไรเนี้ยเดี๋ยว ให้ได้ Ikaros Force ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวในส่วนตรงนั้นให้ดู ตรงนี้เราก็ดูในของที่เป็นส่วนของตัวนี้ไปกันก่อนนะครับผมโอเค ก็ โฉมหน้าของพระเอกของเรานี่ฮะยังรอครับบอกไว้ก่อนเป็นหนึ่งตัวที่ ในประเทศไทยตอนนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับผมแต่ผมก็คว้ามาจนได้นะฮะได้มาจนได้เลยนะครับผมโอเคก็อ c เซสซอรี่ตัวนี้นี่มีเยอะมาก ฟังจากเสียงนะฮะคือมัน นี่ฮะเต็มมือผมเลย แบบ เยอะมากเยอะมาก เพราะว่ามันมี stand มาให้มีอ่า accessory part เปลี่ยนมาให้อีกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อการที่ใช้เปลี่ยนเป็นดาบใช้ทำให้ตายอะไรเงี้ยมันมีของมาให้เยอะครับ ก็ ต้องเข้าใจในสิ่งตรงนี้นะครับผม คือตัวนี้ก็เล่นมาก็ยังเล่นยังไม่ถือว่าบ่อยก็ยังดูใน manual อยู่ดีว่ามันเปลี่ยนเป็นดาบยังไงอ้าวโอเคก็ ขอถอดดาบกับโล่ก่อน ให้ดูไปเลยลักษณะตัวนี้ก็สติกเกอร์นะฮะตัวตรงนี้ ตัวนี้ก็ต่อดิบ ติดสติกเกอร์ไม่ทำสีไม่ตัดเส้นนะครับผม รายละเอียดเป็น clear สีส้มชอบมาก ค่อยๆดึงนะครับผม อย่าไปรีบร้อน มันจะทำให้ figure ของคุณนั้นพังได้ นะครับผม นี่ ทำมาได้สวยงาม ในเรื่องหนังการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้เขาก็ดีไซน์มาได้ดีนะผมว่า ออกแบบมาได้ดี นะครับผม มือหลุด อ่ะโอเค มาดูตัว กันเลยดีกว่าความหล่อของตัวนี้ นี่ฮะ ลักษณะก็ <coughs> จะมีเหมือนเป็นคล้ายๆไมค์นะครับผมไว้ติดต่ออะไรประมาณนี้แต่จริงๆ LBX มันก็พูดไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าคือการดีไซน์ของเขามันออกมาแล้วได้แบบ โอ้โหโอเคดีนะ ผมว่า เรื่องเส้นเรื่องอะไรแบบนี้ก็ทำเหมือนตัวนี้เป็นเหมือนนักรบเหมือนพวกเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย อ่า แนวไปอีกแบบเท่ไปอีกแบบ แต่ตัวนี้จอยตัวนี้หลวมนะ ช่วงหัวก็มันเป็นมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็คงจะต้องไปทำสีเพื่อให้มันแน่นกว่าเดิมนะฮะลักษณะของปีกนะครับผม ก็สติกเกอร์ เช่นเคย นี่ก็สติกเกอร์ นี่ก็สติกเกอร์ สติกเกอร์เยอะเหลือเกิน ตรงนี้ก็สติกเกอร์ โอเคนะ ส่วนขานี่ก็สติกเกอร์ครับผม นะฮะ ก็ รูปแบบออกมาก็ตรงนี้ก็เป็นดาบโผล่ออกมานะ ช่วงตัวของเขา นี่นะครับผม รายละเอียดของงาน ดีอ่ะ ผมว่าก็ออกมาดูดีถึงมันจะดูเทอะทะไปหน่อยนะครับผมแต่ผมว่าก็เหมาะสมดี การดีไซน์ของเขานะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ เพราะว่า LBX ช่วงแรกๆเนี่ยมันออกมามันจะเป็นทรงแนวนักรบครับผม แนวอ่านักรบโรมันแนวอะไรแบบเนี้ย อ่า แล้วพอ พอได้สักพักหนึ่งเขาก็เปลี่ยน พอมาในภาค Double เนี่ยเขาก็เปลี่ยนใหม่ ให้มันดูดีกว่าเดิม ให้มันแบบมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงของ LBX มันก็ยังคงความเป็นนักรบโรมันอยู่นิดหน่อยนะครับผม แต่ว่านอกนั้นก็ยังมีเปลี่ยนแปลงมาบ้างนะครับ ก็ทำให้เราได้ดูแปลกใหม่ แต่ยังไม่อยากจะพูดถึงภาควอนะ อันนั้นก็หนักเกิน นะครับผม โอเค ก็ <coughs> รายละเอียดของชิ้นงานนะฮะ ก็ทรงๆประมาณนี้นะครับผม โอเค เรามาดูที่จุดขยับมาเลย ก็หัวมันได้สามร้อยสิบองศาขึ้นลงได้ขึ้นลงได้นะฮะ เพราะว่าเป็นบอลจอยนะครับผม ก็ ไหล่ก็สามารถขึ้นลงได้นะครับผม นะฮะ แขนก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาขยับไปไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นบอลจอยนะฮะน่องบนก็ไอ้พูดผิดอ่าช่วง น่องแขนข้างบนก็หมุนได้สามร้อยหกสิบอ่าศอกเป็น single joint single joint นะครับผม แล้วก็ข้อมือหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับผม ข้างนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ก็ตัวหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผม ปีกก็ขยับได้อิสระนะครับผม เพราะว่าเป็น ball joint แล้วก็ปีกตรงนี้ก็สามารถพับได้นี่นะครับ พับเล่นได้นะฮะ ส่วนตรงแล้วก็สามารถชัก ออกมาได้นะครับผม โอเค ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน นะฮะชักออกมาได้แต่ว่าลักษณะของดาบ ดาบของตัวที่อยู่ข้างหลังตัวนี้กับดาบที่อยู่ตรงปีกจะไม่เหมือนกันนะครับผมในการชักเล่นในการเล่นเล่นอะไรแบบนี้จะลักษณะมันจะไม่ค่อยคล้ายกันนะครับผมโอเคก็ตรงนี้ก็ขยับได้นะครับผมแล้วก็ ไอ้ตรงนี้ข้างหลังก็ขยับได้นะครับผมแล้วก็ขาก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาอิสระหน่อยเพราะว่าเป็นบอลจอยนะครับผมแล้วก็น่องบนก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผมหัวเข่าเป็น อ่า single joint เราจะเรียกเป็น double หรือซิงเกิลอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าข้อต่อมันเป็นแบบเนี้ยแต่ผมก็ขอเป็นตัวนี้ผมขอนับว่าเป็นซิงเกิลแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันอยู่แล้วแต่การขยับด้วย นะฮะโอเคแล้วก็ขาก็เป็น ball joint นะครับผม ก็แค่นี้ ลักษณะของแต่ละตัวนะฮะก็ทำได้เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับผม แล้วก็ accessory ที่ให้มามันก็มีดาบกะโล่สองอันนะครับผมมีฐานมาให้สองอันเพื่อในการตั้งในการใช้ไปเป็นท่าเมตาดาบแล้วก็การเอาไปคู่กันกับ Ikaros Force ด้วยนะครับผมตัว Ikaros Force ก็จะมี stand ของเขาเหมือนกันแต่ว่าก็สามารถเอา stand สองตัวนั้นมารวมกันแล้วก็ใช้ท่าได้นะครับเปลี่ยนรูปแบบได้แล้วมันก็จะมีพวกขาตั้งพวกอะไรแบบนี้ให้มานะครับทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นนะครับผมด้ามจับอีกหนึ่งด้ามเป็นหก อันนี้อีกหนึ่งเป็นเจ็ด แล้วก็ นี่นะฮะ แปด เก้า สิบ เยอะเยอะมากตัวนี้ตอนที่แกะกล่องออกมาตอนที่จับกล่องตัวนี้ครั้งแรกแบบหนักมากอะนะฮะหนักมากผมไม่คิดว่าโอ้โหมันอัดมาเยอะขนาดนี้เลยหรือเปล่าพอแกะมาก็แผงมันก็เยอะปกติหน่อยนะครับผมเพราะว่า accessory มันเยอะนะโอเคก็เดี๋ยวจะเรามาเปลี่ยนเป็น ดาบแล้วกัน นะครับผม <coughs> ตรงนี้ต้องขอดูแมนนวลหน่อยนะฮะเพราะว่า เล่นตัวนี้ยังไม่ไม่ชินสักเท่าไหร่ นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวมาโชว์การเปลี่ยนร่างให้ดูกัน สักครู่นะฮะขอเปิดแมนนวลไปด้วยแล้วก็โชว์ให้ท่านผู้ชมดูไปด้วย นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวอันดับแรกเลยถอดลำตัวออก นะครับผม เอาเป็นดาบคู่ก่อนแล้วกัน มันจะมีรูที่เสียบที่หัวตรงนี้อยู่ก็ดึงออก เพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจ นะฮะแต่แมนนวลมันบอกมาแบบนี้คุณก็ต้องทำตามนะครับ ดึงออกมานะครับผมโอเคดึงเกาะออกมาจากหน้าอก เกาะเนี่ยมันมีรูทั้งสองทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเดิมทีเพกที่เสียบอยู่เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างคราวนี้เราเลื่อนมาเป็นด้านบน เพื่อปิดหน้าของตัวนี้ไว้ให้มันเนียนนะครับผมโอเคต่อมาก็ ช่วงมือ เราพับ ตรงที่เป็นหัวไหล่เนี่ยพับขึ้น นะครับผมแขนก็มันก็พับขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ หมุนข้อมือนะครับผมให้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็พับขึ้นมา แบบนี้ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลย นะครับผม อ่าโอเค นะครับ ได้แบบนี้ลักษณะแบบนี้ นะครับผมต่อมาก็มันจะมีรูตรงนี้อยู่เราต้องใช้ก้านสีดำนะครับผมมีเพกอยู่นะฮะเสียบเข้าไป แบบนี้ นะครับผมเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ ดาบเดิมทีมันงออยู่เราก็พับขึ้นแล้วก็ ตั้งขึ้นมาแบบนี้ พับขึ้น ดีดขึ้นมา อ่าโอเคได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็จัดเรียงให้มันสวยงามแค่นี้ก็จะได้ดาบแล้วแล้วคราวนี้ ตัวนี้ก็คือมันพิเศษตรงที่ว่ามันถอด มันก็ถอดออกได้จริงๆเราไม่อยากถอดเราก็ ชักชักขึ้นมา ชักขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับผมแต่ก็ถอดออกก็ไม่เสียหายอะไรเพราะว่าเราจะใส่อ accessory ใหม่ก็คือเป็นดาบใสเข้าไปนะครับ นี่ได้แล้ว อันนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะได้แล้ว โอเคนะฮะกลับมาต่อพอดีว่าเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องหน่อยมีญาติมาหานะครับผมโอเคก็เดี๋ยวนี้ผมเสียบไปเมื่อกี้นี้ก็ได้มาเป็นแบบนี้นะครับผม สนาดาบอะไรแบบนี้ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ โอเคต่อมาก็ มาเป็น stand มันจะมีสองอัน นี่ซึ่งแถมมาให้ได้สมผมว่าเจ๋งมากอะแถมมาให้ทั้งสองอัน นะครับผมเราจะเอาส่วนของตรงนี้นะฮะ ไม่ไม่ใช่สิถ้าเป็นดาบสองอันมันเป็นส่วนของตรงนี้ในส่วนของท่อนบนนะฮะต้องใช้ท่อนนี้เอานะครับผม ลักษณะมาเป็นแบบนี้ใช้แท่งแท่งมันจะมีให้มาทั้งหมดสองแท่งก็ลักษณะคล้ายกันก็เลือกอันอันใดอันหนึ่งมาก็ได้นะครับผมเสียบเข้าไป นะฮะ ลักษณะให้ได้เป็นแบบนี้นะครับผม โอเคก็ มันจะมีตัวแบบนี้มันจะมีให้มาทั้งหมดสามตัว คุณเลือกตัวที่ยาวสุดนะครับผมมันจะมีรูอยู่ตรงนี้ถ้าสังเกต มันเป็นเคลียร์ใสนะฮะนี่จะมีรูอยู่ นะครับผม หันมาแบบนี้แล้วก็ประกบ เข้าตรงนี้ อ่า โอเคนะครับผมแล้วก็ลูกกลมๆดำๆเราจะไม่เก็บไว้เฉยๆมันจะมีเพกอยู่ตรงนี้อยู่ นะฮะเสียบเข้าไป เพื่อเป็นอะไรในการเก็บ นะครับผมแล้วก็ มีรูมีเพกมีรูอยู่ตรงนี้ก็เป็นเพกเนาะก็เสียบลงไปเลย นี่นะฮะก็จะได้แล้วแต่ว่าโดยการที่มันหนักจนเกินไปก็กลายเป็นถ่วงน้ำหนักก็จะตกลงมาแบบนี้ นะครับผมก็กลายเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ ลุงบันเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องน้ำหนัก ก็เลยต้องทำการ ติด stand อีกอันหนึ่งเพื่อให้มันอยู่ นะครับผมตัวนี้ก็หมุนได้นะหมุนให้มันออกทางนี้ก็ได้ อ่ะโอเคได้แล้ว นะครับ ต่อมาก็มาเป็นดาบของ ช่วงขา นะครับผม อันดับแรกเลย ดึงตัวนี้ออก เนี่ยผมไม่เข้าใจว่ามันจะทำมาเพื่ออะไรเพื่อให้มันเท่อะผมก็ไม่รู้นะแล้ว ในการดึงตัวนี้ออกเนี่ยดึงออกยากมาก พยายามอย่าให้ดึงบ่อยนะฮะไม่ค่อยแนะนำ แล้วเราก็เอาก้านของตัวนี้นะครับมาเสียบใส่แทน เออ นะครับ หลังจากนั้น ดึงดาบตัวนี้ออก ใส่ดาบสีส้ม อืม โอเค มาถึงช่วงขา นะครับผมก็เราก็ต้องพับลงมาแบบนี้ นี่นะครับตอนแรกคือมันจะตั้งแบบนี้ใช่ปะแล้วเราก็พับลงมาตึ้งจบ ขาก็พับลงมา ปั๊บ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  พับส่วนนี้ปึ๊บ ปั๊บ นี่ พับ แล้วก็พับ จากนี้เราก็จัดให้มันสัดส่วนให้มันเรียบร้อยจัดให้มันเรียบร้อยแล้วก็ชักออกมา แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะในดาบเล่มที่สอง นะครับผม ลักษณะก็จะใช้ประมาณนี้ คล้ายๆแบบนี้นะครับผมในเรื่อง stand ก็ เเสียบกับตัวนี้ โฟกัสหน่อยนะครับ มันจะมีให้มาทั้งหมดสองชิ้น ให้มาทั้งหมดสองชิ้นในชิ้นชิ้นนี้ก็เราจะใช้ส่วนของตรงนี้แทน นะครับ เราจะใช้ส่วนของตรงนี้แทน ก็ ประกบ แบบนี้ นะครับผม แล้วเราก็มันจะมีรูอยู่ในช่วงตรงนี้เราก็เสียบลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ก็กลายเป็น Attack Function เป็นดาบสองอันนะครับผม คราวนี้ก็ในในในซีรีส์หรือว่าในแอนิเมชันเนี่ย มันจะเป็นการจับท่าแบบนี้ ซึ่งการจับท่าแบบนี้ก็จะต้องเปลี่ยนแกนหรือว่าเปลี่ยนอะไรไปนะครับผม ซึ่ง อยากให้รีวิวแบบนี้ก็ ต้องรอให้ผมได้ Ikaros Force มาก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะจับท่าแบบนี้ให้ดู แล้วก็ถ้าอยากให้ผมให้ Ikaros Zero จับ Ikaros Force แบบนี้ก็รอให้ผมได้ Ikaros Force ก่อน นะครับ ถึงจะได้ดูกันนะฮะ ก็กลายเป็น part ต่อไปแล้วกันนะฮะ ที่ว่าจะมาดูในตัวนี้นะครับผม โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ถ้าพูดถึงให้คะแนนเต็มสิบตัวนี้ผมก็ ให้ เก้านะครับผมให้เก้าเพราะว่าหักไปก็คือ stand นี้น่าจะทำให้มันแบบแข็งแรงกว่านี้ เพราะว่าอย่างตัวนี้ถ้าถือตัวเดียวเนี่ยมันไม่ค่อย balance กันสักเท่าไหร่ มันก็จะทำให้ล้มได้ นะครับผม ก็ลุงบันก็เสียไปตรงนี้หน่อยนึงนะฮะ ก็เลยขอตัดคะแนนหน่อยนะครับผม อย่าลืมนะฮะ มันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน ใครชอบก็กดไลค์ ใครชอบมากๆก็กด sub นะครับผม โอเคก็ ครั้งหน้าก็คงจะมารีวิว LBX ตัวที่ห้าที่กำลังจะมาถึงนะครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอปืน